ครั้งก่อนนู้นที่มา
ครับ
และหลังจากที่มาออกรายการเราได้แป๊บหนึ่งก็มีข่าวเศร้าในการที่สูญเสีย
อืม อืม
เบบีที่อยู่ในท้องน้องไม่โตนะครั้งนั้นก็กว่าจะกลับมือกุมมือกันผ่านเรื่องราวมาได้ย้อนไปเล่าเรื่องตรงนั้นสักนิดหนึ่ง
อืม
คุณคุณพราวฟ้าว่าณวินาทีนั้นสามี support ดวงใจได้ยอดเยี่ยมขนาดไหน
อืม
อืม
อืมจริงๆอะคือตอนนั้นต่างคนก็รู้สึกไม่ไม่โอเคคือมองหน้ากันไม่ได้ค่ะต้องนั่งกันคนละมุมมันถึงจะโอเคไม่ร้องไห้นะต้องแบบเข้มแข็ง
อืม
จ้องหน้ากันแล้วน้ำตาหยดอย่างเงี้ยเหรอคะ
อืม
ใช่ค่ะพราวนี่เหมือนเป็นซึมเศร้าไปเลยเหมือนโลกทั้งใบเราทลายลงมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืมก็ค่อยๆฮีลใจเหมือนกับบอกคนรอบข้างว่าเออไม่ต้องไอ้นี่นะไม่ต้องแบบมาปลอบเรานะเดี๋ยวเราโอเคด้วยตัวเราเองให้แบบส่งกำลังใจให้ส่งรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้เราเราจะได้แบบดีขึ้นไวๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่ต้องคอยมาย้ำว่าเสียใจด้วยนะ
อืม
อืม
เพราะเราเสียใจอยู่แล้ว
ไม่ ใช่ค่ะ
ใช่
แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ผ่านมาได้ทีเนี้ยในการ